ครับสวัสดีครับก็ผมคุณปิงนะครับธรรมนาถตันติศิริวิทย์นะผมเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม KlangONE นะครับก็เป็น หนึ่งในผู้พัฒนาระบบ KlangTECH ขึ้นมานะครับก็เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตเข้ามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าตัวระบบ KlangTECH เองเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับแล้วดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องขออนุญาตเริ่มต้นจากตัว KlangONE ก่อนเนาะเพราะว่ามันจุดเริ่มต้นเนี่ยของเราเองเนี่ยเราเกิดจากแพลตฟอร์มที่เราพาผู้ประกอบการไทยครับไปขายสินค้าที่กัมพูชา ลาว พม่านะครับแล้วก็กำลังจะไปที่มาเลแล้วก็เวียดนามต่อเนาะอันนี้เนี่ยไอ้รูปแบบที่เราพาผู้ประกอบการไปเนี่ยก็เราก็พาเขาไปขายของทางช่องทางออนไลน์นะครับโดยที่ผ่านทางพวก chat commerce เป็นหลักดังนั้นเนี่ยไอ้พวกระบบอ่ะเราก็เลยสร้างขึ้นมาเพื่อให้ลูกน้องเรานี่แหละใช้นะคราวนี้พอเราสร้างมาให้ลูกน้องใช้ปุ๊บเนี่ยเรามันเสถียรในระดับหนึ่งแล้วเราก็เลยเอามา ให้กับทางผู้ประกอบการไทยเนี่ยได้ใช้ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องเล่าอย่างนี้แล้วกันว่าตัวเราเองเนี่ยอยู่ในตลาดกัมพูชาลาวพม่าหรือว่าอยู่ใน chat commerce เนี่ยครับมาประมาณ10กว่าปีแล้วแล้วก็ได้เซ็น MOU กับทางกระทรวงพาณิชย์เนาะของกรมส่งเสริมส่งออกนะครับ under โครงการ Top Thai Brand นะครับ thaitrade.com แล้วก็ได้ทุนของกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับทาง NIA ได้ทุนของ DEPA นะครับของกระทรวงดิจิทัลด้วยรวมถึงมีเซ็น MOU กับทาง Exim Bank เพื่อที่จะส่งสินค้าไปสนับสนุนให้ผู้ประกอบการไทยได้ส่งสินค้าไปขายของที่ต่างประเทศได้ดังนั้นก็เพื่อให้เกิดความมั่นใจแล้วกันนะครับว่าเราไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับเราอยู่ตรงนี้มานานละแล้วก็มีรัฐบาล back อยู่ด้วยนะครับโอเคอันนี้เนี่ยใน Business Unit ของ KlangONE เองเนี่ยครับเรามีทั้งหมด4ตัวเนาะเรามีตัว Chat มี Abdul มี Studio แล้วก็มี Tech นะครับอันนี้ Chat เนี่ยมันก็คือที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังนะครับเราเป็นผู้พาคนไทยไปขายของผ่านช่องทางแชทที่ต่างประเทศนะครับว่าเรามีแอดมินตอบคำถามมี fulfillment pick pack ส่งของเก็บตังค์เคลียร์เงินให้นะครับอันนั้นอยู่โมเดลตัว BU ของแชทแล้วเราก็ มีตัวอับดุลนะครับซึ่งเราจะเก่งเรื่องการทำให้ลูกค้าซื้อซ้ำนะเรามีทีม Data ของตัวเองแล้วก็ ช่วยให้ผู้ประกอบการที่ไปขายของต่างประเทศเนี่ยนอกจากปิดการขายบนแชทละเรายังทำให้ติดตามซื้อซ้ำได้มากกว่าการ tele อย่างเดียวด้วยนะครับเนาะแล้วก็ BU ที่3เนี่ยครับเราก็ทำเรื่องของสตูดิโอนะครับเราก็มีคนกัมพูชาคนพม่านะครับที่สามารถมารีวิวสินค้าของคนไทยแล้วก็ปักตะกร้าขายของได้นะครับก็อันนี้เป็น 3 BU แรกก็วันนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดที่ 3 BU นี้เนาะเพราะเดี๋ยวจะขออนุญาตไปลงรายละเอียดที่ BU ที่4นะครับก็คือ BU ของ KlangTECH เนาะก็คือเป็นตัวระบบที่เราสร้างขึ้นมา ใช้เองก่อนแล้วหลังจากนั้นก็เอามาแชร์ให้กับคนไทยได้ใช้ด้วยนะครับ คราวนี้ตัว KlangTECH Solution ของเราเนี่ยถ้าดู environment ทั้งหมดนะครับก็ ต้องเล่าว่าเรา dev มาหลายสิบจนจะเหยียบ100 ล้านอยู่แล้วนะครับก็พัฒนาขึ้นมาเนี่ยเพื่อ support ตัวเองก่อนนะดังนั้นเนี่ย ฟังก์ชันหลักๆของเราเนี่ยประกอบไปด้วยทั้งหมด7ตัวนะครับตัวที่1เนี่ยเรามีตัววุ้นแปลภาษานะครับตัวที่2เรามีแชทบอทนะอันที่3เรามีพัฒนาเว็บไซต์ของตัวเองนะครับอันที่4เรามีพัฒนาระบบ ERP เนาะก็มีทั้ง Order Management System Warehouse Management System นะ Transportation Management System เนี่ยก็ถ้าในประเทศไทยเราน่าจะเห็นอยู่หลายๆแบรนด์นะครับอันนี้เป็นเราเขียนเพื่อให้ไปขายของที่ต่างประเทศได้ดังนั้นเราก็จะมีประสบการณ์ ในความเข้าใจแล้วกันนะครับความเข้าใจของข้อมูลออเดอร์ต่างๆเนี่ยแล้วสามารถกลับมาที่ประเทศไทยเป็นพันธมิตรกับทุกแพลตฟอร์มได้แล้วก็เชื่อมข้อมูลเหล่านั้นเข้ามาที่ฟังก์ชันที่5นะครับคือฟังก์ชันตัว CDP หรือ Customer Data Platform ซึ่งตัวที่5เนี่ยมันจะรวมข้อมูลนะ เก็บข้อมูลตั้งแต่การดูคอนเทนต์นะครับการแชทการเปิดเว็บไซต์รวมไปถึงการซื้อเข้ามาอยู่ในถังเบอร์5นะครับพอเรา unify data ได้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันเลยออกเป็นฟังก์ชันที่6คือ segment คนแบ่งกลุ่มคนให้ด้วยระบบ AI นะครับแล้วทำให้มันเกิดการซื้อซ้ำแบบ automation ไป trigger คนกลุ่มเหล่านั้นได้มี pipeline management เนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็เป็นเบอร์7ก็คือส่งข้อมูลอีกถังหนึ่งเข้าไปให้ ฝั่งยิง ad นะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Pixel Facebook Pixel Google Ad อะไรก็ตามเนี่ยเพื่อให้การยิง ad มันแม่นยำขึ้นเนาะจากถัง Data เหล่านี้อันเนี้ยทั้งหมดนี้ก็บอกตามตรงว่าผมเชื่อว่าผู้ประกอบการไทยไม่ได้ต้องการใช้ทั้งหมดหรอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ของเราก็คือเราเนี่ยพัฒนาระบบของเราขึ้นมานะครับแล้วเข้าไปช่วยให้ผู้ประกอบการเป็นส่วนๆแล้วทำให้เกิดกำไรทันทีตั้งแต่การใช้ครั้งแรกนะครับเนาะก็อันนี้เป็นเป้าหมายของตัว KlangTECH ของเราอันนี้ เมื่อมันจะต้องดูเนี่ยเราก็เลยต้องเข้าไปดูที่ journey ของลูกค้าเราก่อนนะครับว่าไอ้ตัว KlangTECH เนี่ยมันเข้าไปช่วยอะไรมันเข้าไปช่วยเก็บลูกค้ากลุ่มเหล่านี้ให้นะครับอันนี้ journey ลูกค้าเวลาที่เราปิดการขายผมเชื่อว่าถ้าแบ่งเป็นกลุ่มหยาบๆก่อนนะแบบกว้างที่สุดก่อนแล้วกันนะครับลูกค้าเราเนี่ยน่าจะมี4กลุ่มใหญ่กลุ่มที่1ก็คือกลุ่มยังไม่รู้จักเรา กลุ่มที่2คือกลุ่มเริ่มคุยกับเราแล้วนะครับแล้วกลุ่มที่3คือกลุ่มเพิ่งซื้อกลุ่มที่4คือกลุ่มที่เรากำลังจะต้องติดตามให้ซื้อซ้ำคราวนี้เนี่ย4กลุ่มนี้โดยธรรมชาติแล้วSME ไทยเนาะหรือคนไทยเนี่ยก็จะเก่งเรื่องนี้มากนะครับคือทำให้คน ไม่รู้จักเรามารู้จักเราได้เพราะอะไรเพราะวิธีการนี่โอ้โหคนไทยแพรวๆมากนะครับมีตั้งแต่ทำ branding ทำคอนเทนต์ยิง ad ปักตะกร้า Affiliate ใช่ไหมเปิดช็อปไป Marketplace Live Commerce Instagram เปิดเว็บไซต์ทำ sales page โอ้พรึบนะครับผมเชื่อว่าตรงเนี้ยพวกเราอ่ะมีความสามารถกันตรงนี้อยู่แล้วเราถึงมาถึงตรงจุดนี้กันได้ใช่ไหมครับแต่เมื่อเราทำให้ ลูกค้ารู้จักเราแล้วเนี่ย next step เราก็จะเริ่ม recruit พนักงานนะครับเพื่อให้เข้ามาตอบคำถามเนาะแล้วก็น่าจะมีอยู่ stage ช่วงนึงเนี่ยพวกเราก็เริ่มเอาแชทบอทเข้ามาช่วยละในตลาดก็จะมีแชทบอทอยู่ในตลาดพอสมควรเหมือนกันอันนี้เราก็ให้แอดมินทำงานคู่กับแชทบอทปิดการขายได้ ก็จะมียุคหนึ่งนะครับก็ ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองเนาะ telesales ก็เริ่มบูมขึ้นมานะฉะนั้นเราปิดการขายได้เราก็เริ่ม key order เสร็จปั๊บแล้วก็พาไป tele ละนะครับไป tele เพื่อทำให้เกิดการซื้อเพิ่มขึ้นทันทีหรือ tele ให้เกิดการซื้อซ้ำติดตามซื้อซ้ำนี่ก็จะมีหลายท่าทางมากเนาะหลังจากนั้นเราก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไป broadcast ไม่ว่าจะเป็น broadcast ใน Facebook หรือ broadcast ใน LINE เพื่อทำให้ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อนะครับคราวนี้เนี่ยอันเนี้ยผมเชื่อว่านี่คือท่าทั่วไปที่พวกเราอะ ทำกันนะครับซึ่งคำถามมันก็คือว่าไอ้โซนที่เหลือที่ผมไฮไลท์สีเทาตรงเนี้ย มันก็ลูกค้าเราเหมือนกันเนาะนะครับซึ่งคราวนี้ไอ้ตรงจุดตรงนี้นี่แหละครับที่พวกเราแทบไม่ได้ไป take action กับมันเนี่ยแปลว่ามันคือจุดที่เงินมันรั่วถูกไหมคราวนี้โจทย์ของผมก็คือเราเกิดขึ้นมาจากการที่เราเห็นจุดรั่วเหล่านี้แล้วเราพยายามเก็บกำไรทุกจุดกลับมาให้ได้เนาะเริ่มต้นเราก็เลยใช้พนักงานไปทำเองก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มพัฒนาระบบเข้าไปเก็บจุดรั่วเหล่านี้พอเราพัฒนาระบบไปเก็บจุดรั่วเหล่านี้เราเริ่มถอนคนออกมาได้แล้วเราให้คนไปทำงานที่ทำเงินมากกว่านะครับงั้นเนี่ยพอระบบมันเข้าไปแทนที่เก็บเงินรั่วกลับมาได้แล้วพนักงานเราสามารถไปทำงานอย่างอื่นได้ด้วยก็เลยทำให้ ไอองค์กรที่ต่างประเทศของเราเติบโตเนาะอันนั้นวันนี้ระบบตรงนี้ที่ของKlangTECHเองเนี่ยก็จะโฟกัสเฉพาะ จุดที่มันเป็นจุดเงินรั่วเท่านั้น ส่วนอื่นๆที่เราจะไม่ได้อยู่ตรงโซนเนี้ยเราจะขอไม่แตะเลยนะเพราะเชื่อว่าผู้ประกอบการไทยหรือแพลตฟอร์มไทยแบบแชทบอทในประเทศไทยระบบ Key Order ไทยทำกันไว้ดีอยู่แล้วนะครับโอเค มาอันนี้จุดรั่วที่ว่าเนี่ยมันก็ต้องเริ่มจาก กลุ่มลูกค้าก่อนนะครับอันเนี้ยพอเราซอยนะครับเรากลับมาดูที่กลุ่มเริ่มคุยกับเรากลุ่มเริ่มคุยกับเราจะประกอบไปด้วย2กลุ่มย่อยๆนะครับคือกลุ่มที่เพิ่งทักเข้ามาซึ่งน้องแอดมินกับแชทบอทก็จะทำงานให้กับกลุ่มที่2ก็คือทักแล้วเงียบอันนี้ไอ้กลุ่มทักแล้วเงียบนี่แหละครับเอาคนไปทำแทนผมก็เชื่อว่าปวดหัวหัวฟูกันพอสมควรเนาะดังนั้นเนี่ยครับเราก็เลยพัฒนาตัวระบบแรกขึ้นมานะครับก็คือระบบบอทขุดเนาะเพื่อให้ระบบตัว AI เนี่ยมันไปทำงานแทนนะครับแล้วก็ไปขุดลูกค้าเก่ากลับมาให้เราพอขุดลูกค้ากลับมาน้องแอดมินก็จะได้คุยกับมนุษย์จริงๆเนาะเพราะว่าหลายๆครั้งเราพยายามเอา น้องแอดมินไปนั่งขุดเองซึ่งปัญหาหลักๆก็คือจะขุดได้ไม่ครบบ้างนะครับหรือเปลืองกำลังบ้างหรือบางครั้งวันไหนแชทแตกเราก็ไม่ได้ขุดเลยถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยตัวบอทขุดเองก็เลยจะไปเก็บเงินรั่วจุดที่1ก็คือกลุ่มที่ทักแล้วเงียบกลับมาให้เรานะครับกลุ่มที่2คือกลุ่มที่ซื้อแล้วโดยธรรมชาติพวกเราเนี่ยณตอนนี้ในตลาดประเทศไทยถ้าเราอยู่บน ออนไลน์มา online commerce นะครับเราจะพยายามเก็บลูกค้ากลับมาอยู่ที่ LINE ให้ได้ถูกไหมคราวนี้เนี่ยปัญหาหลักก็คือลูกค้าซื้อแล้วไม่ว่าจะซื้อที่ Facebook ซื้อที่ Lazada ซื้อ Shopee ซื้อ TikTok หรือซื้อช่องทางอื่นๆที่ไม่ได้เป็นช่อง LINE เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเข้า LINE นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะเกิดเป็น product ที่2นะครับคือเป็น product ที่พาคนที่ตอนเนี้ยมันยังไม่เข้า LINE เข้ามาอยู่ใน LINE ให้เราได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเมื่อเขาเข้า LINE เราจะเจออีกปัญหาหนึ่งครับคือเข้า LINE แล้ว ไม่คุยนะฮะเข้ามาใน LINE แล้วก็เงียบกริบเลยนะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้เข้าใจดีผ่านมาก่อนแล้วนะครับเราก็เลยต้องพัฒนาอีกตัวหนึ่งนะครับคือเป็น LINE Loyalty Program นะครับซึ่งสิ่งนี้มันคงไม่ใช่แค่สะสมแต้มอย่างเดียวเนาะเพราะว่า engagement ทั้งหมดเนี่ยมันต้องทำให้คนอ่ะมันยังอยู่ในบริบทของการอยากกลับมาสื่อสารอยู่บนช่องทาง LINE ของเราได้ซึ่งทั้งข้อ3เนี่ยเราสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้มัน automate นะครับแล้วก็ใช้มนุษย์น้อยที่สุดแล้วทำให้ลูกค้ายังคงอยู่ใน LINE กับเราได้ดังนั้นเมื่อ เราเก็บ คนเงียบได้นะครับหลังจากนั้นเราพาคนเข้า LINE ได้พาคนเข้า LINE ได้เสร็จปุ๊บเขายังคงอยู่ใน LINE กับเราด้วยปัญหาต่อมาก็คืออยู่ใน LINE แล้วแต่ก็ยังซื้อซ้ำไม่เยอะเนาะดังนั้นเนี่ยปัญหาหลักก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่ออย่างนี้แล้วกันนะครับว่าลูกค้าเก่าของพวกเราลูกค้าเก่าสะสมด้วยนะวงเล็บลูกค้าเก่าสะสมควรจะต้องเติบโตขึ้นทุกเดือนถูกไหมครับ เดือนนี้ขายได้ 1,000 คนเดือนหน้าขายได้อีก 1,000 คนลูกค้าสะสมเป็น 2,000 สิ้นปีอาจจะมีอยู่เป็น 12,000 หรือใครเยอะกว่านี้อาจจะมีลูกค้าสะสม 30,000 50,000 100,000 คำถามคือเราสามารถ เพิ่มยอดขายลูกค้าซื้อซ้ำด้วยวิธีไหนบ้างโดยธรรมชาติพวกเราเลยใช้วิธียิง ad นะครับมียุคหนึ่งขึ้นมาเรามีทีม tele แต่ถ้าเราต้องการจะเก็บลูกค้า 50,000 คนแสนคนต้องมีทีม tele กี่คนครับดังนั้นเนี่ยในเชิงของการสเกลมันไม่ practical เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเองเลยพัฒนาตัวระบบตัวหนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อให้สามารถทำงานคู่กับ tele ได้และเวลาเรา broadcast ได้ตรงกลุ่มมากขึ้นนะครับไอตัวฟังก์ชันที่4เนี่ยมันจะ segment กลุ่มคนให้แล้ว nurturing คนส่ง message ตามจังหวะระยะเวลาของแต่ละคนไม่เหมือนกันส่งคนละเวลาส่งคนละคอนเทนต์เพราะเขาคือคนคนละกลุ่มกันและเมื่อถึงจังหวะที่จำเป็นและถูกต้องจริงๆจะ alert ให้ทีม tele ไปโทรหรือถ้าไม่ต้อง tele ก็อาจจะปิดการขายบนแชทได้เลยซึ่งจริงๆ mostly แล้วเกิน 50% ในระบบนี้ลูกค้าปิดการขายซื้อซ้ำบนแชทเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ระบบนี้มันเลยกลายเป็นระบบไอตัวKlangTECHของเราเนี่ยก็คือโซนสีม่วงที่ว่าเนี่ยครับที่มาเก็บจุดรั่วให้เราได้นะครับก็ มองภาพแล้วโหระบบมันเยอะว่ะอาจจะต้องใช้คนเยอะใช่ไหมก็เราผ่านมาเองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบนี้เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้พวกเราใช้พนักงานเพิ่มอีกแค่คนเดียวนะครับซึ่งจริงอาจจะเป็นพนักงานเก่าของพวกเราก็ได้คือพนักงานคิดคอนเทนต์ครับเพราะ1 2 3 4เหล่านี้เสียเวลา setting ครั้งแรกคิดคอนเทนต์ครั้งแรกหลังจากนั้นปล่อยให้ AI มันทำงานอัตโนมัติหมดเลยนะครับงั้น1 2 3 4 เก็บเงินรั่วได้โดยที่ไม่ต้องสเกลคนเพิ่มเนี่ยอันนี้คือโจทย์ของพวกเราเนาะก็เป็น product ที่ พร้อมให้บริการแล้วนะครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน lab แล้วอยากให้อดใจรออีกนิดนึงนะครับ ก็คือตัว AI Chat bot ที่มันปิดการขายด้วยตัวเองได้ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ได้เป็น generative AI ที่พวกเราเห็นอยู่ในตลาดเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นอยู่ในตลาดเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ตอบคำถามได้ แต่ next ไปปิดการขายไม่ได้ ถูกไหมครับงั้นเนี่ยไอ้ตอบคำถามได้เนี่ยมันเหมือนเป็นcall center แต่ไม่ใช่แชทแอดมินที่พวกเราต้องการนะ เพราะว่าแชทแอดมินของเราคือเป็นนักปิดการขาย ไม่ใช่นักตอบคำถามอย่างเดียวถูกไหมครับ ดังนั้นระบบตัวนี้มันจะสามารถ แชทจนปิดการขายได้ แล้วปิดได้ด้วยอัตราที่เทียบเท่ากับน้องแอดมินของเราเลยนะครับ แล้ว สิ่งที่มันทำได้มากกว่านั้นก็คือนอกจากที่มันปิดการขายได้แล้ว มันเช็คสลิปให้ แล้วมันก็คีย์ออเดอร์บนระบบ ERP ของพวกเราที่พวกเราใช้ได้ด้วย แปลว่าลดพนักงานแอดมิน ลดพนักงานคีย์ออเดอร์และอาจจะลดงานน้องบัญชีที่จะต้องตรวจสลิปได้ด้วยนะครับ ก็อันเนี้ยมันก็เลยเป็นตัวระบบ AI ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อช่วย support ผู้ประกอบการจริงๆนะ แล้วเราจะได้เอากำลังคนที่มันเป็นพนักงานฮีโร่ของพวกเราเนี่ยไปดูแลลูกค้า VIP มากขึ้น เพื่อจะ lean ยอดกลุ่มใหญ่ได้มากขึ้นด้วยนะครับ ก็อันนี้ระบบ KlangTECH ทั้งหมดเนี่ยจะประกอบไปด้วย 5 ฟังก์ชันใหญ่ๆนะซึ่งจะเกิดมาเพื่อเก็บเงินรั่วให้พวกเรานะครับ คราวนี้ ในรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยครับเดี๋ยวในแต่ละฟังก์ชันเนี่ยเดี๋ยวจะขออนุญาตไปเล่าในตัววิดีโอถัดๆไปนะครับ เพราะแต่ละตัวก็จะมีรายละเอียดของมัน อันนี้ก็เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจว่าไอ้ KlangONE KlangTECH มันคืออะไรกันแน่นะครับเนาะแล้วก็พวกเราเกิดมาทำไม มาทำอะไรให้ก็น่าจะพอสรุปเข้าไปอยู่ในวิดีโอนี้ได้นะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงสามารถทักเข้ามาใน LineOA ได้ หรือว่าติดต่อทางเบอร์โทรกลับมาได้นะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆเดี๋ยวเราไปดูในวิดีโอหน้ากันครับ ขอบคุณครับ